ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้ากันหน่อย เชื่อได้เลยว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าในปีหน้าเนี่ยฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขัน จากรอบแบ่งกลุ่ม สามสิบสอง ทีมเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มละ สี่ ทีม และเอาที่หนึ่งที่สองเข้ารอบ และมีการแข่งขันรูปแบบเหย้าเยือนนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น สามสิบหก ทีม แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มละ แปด ทีม แล้วจะมีการแข่งในบ้าน สี่ เกม และเกมเยือน สี่ เกม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดวิธีการแข่งขันตรงนี้นะครับ แต่ว่าเรามาเจาะลึกอีก สี่ ทีมนะครับ หรือว่า สี่ สล็อตที่เพิ่มเข้ามา และ สอง ใน สี่ เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับพรีเมียร์ลีก และก็ ห้า ลีกใหญ่ในยุโรปโดยตรงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยนะครับว่าซีซั่นหน้าเนี่ยลีกไหนอาจจะได้ไป ห้า ทีมกันบ้างนะครับ อย่างเช่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยปกติก็อันดับ หนึ่งถึงสี่ จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ซีซั่นหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น ห้า ทีม หรือมันจะเป็นในลีกอื่น ก็เดี๋ยวค่อยๆไปไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิป แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วล่ะครับ ก่อนอื่นขอเริ่มที่เสียงผมก่อนแล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่สบายแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับลำคอด้วย มันรู้สึกเจ็บคอนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะทำให้เสียงเนี่ยมันฟังแล้วดูรำคาญไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาพูดถึงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันต่อดีกว่านะครับ อย่างที่บอกไปว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่จะแข่งในรอบแบ่งกลุ่ม สามสิบสอง ทีม และก็ล่าสุดเนี่ยฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้ว ซึ่งยูโรปาลีกก็เช่นกันนะครับ รวมถึงคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วย ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับ หรือว่าลีกของอังกฤษเนี่ยตอนนี้ก็จะเหลือแค่ สอง ทีม นั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอล เนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลเนี่ยตกรอบแบ่งกลุ่มไปนะครับ และเป็นอันดับสี่ด้วย ทำให้ไม่สามารถคว้าสิทธิ์ไปเตะในฟุตบอลยูโรปาลีกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าลีกของอังกฤษเนี่ยโดนตัดไปแล้ว สอง ทีมแน่นอนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับวิธีการนับคะแนนด้วยนะครับ หรือว่า ranking ของยูฟ่านั่นเอง ก็ไปเริ่มที่สล็อต สี่ ทีมที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่นหน้ากันต่อเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกว่า สอง ใน สี่ เนี่ยมันจะเพิ่มโควต้าให้กับ ห้า ลีกใหญ่ในยุโรปนะครับ ซึ่งวิธีการเพิ่มเนี่ยเขาก็จะนับคะแนน ranking ของลีกนั้นๆนะครับ อันดับหนึ่งและสองจะได้สล็อตเพิ่มอีกลีกละหนึ่งทีม อย่างเช่นถ้าจบปีนี้นะครับ ranking ของอังกฤษเนี่ยอยู่ในอันดับหนึ่ง เท่ากับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะได้สิทธิ์ถึง ห้า ทีม และถ้าอันดับสองเนี่ยเป็นอิตาลีก็เท่ากับว่าเซเรียอาของอิตาลีก็จะได้เพิ่มเป็นอีก ห้า ทีมนะครับ และหลังจบซีซั่นนี้เนี่ยหรือว่าจนกว่าจะได้แชมป์ฟุตบอลในยุโรปนะครับ ก็จะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าลีกไหนจะอยู่ในอันดับหนึ่งและสองและคว้าสิทธิ์ตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าลีกไหนมีค่าสัมประสิทธิ์เท่าไหร่กันบ้าง และก็ลีกไหนมีโอกาสสูงที่สุดที่จะคว้าตั๋วตรงนี้ไปนะครับ ขอเริ่มที่ค่า ranking ในปัจจุบันกันก่อนเลยนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ย อันดับหนึ่งนะครับเป็นลีกของอิตาลี ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าสัมประสิทธิ์ของลีกอิตาลีเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ส่วนคอลัมน์ที่เขียนว่าทีมนะครับ มันจะมีเลข เจ็ดทับเจ็ด อยู่ ซึ่งตรงนี้มันหมายความว่าปีนี้เนี่ยอิตาลีส่งทีมมาเข้าแข่งขันในฟุตบอลยุโรป เจ็ด ทีม และยังอยู่ครบ เจ็ด ทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จำนวนทีมที่ส่งเข้านะครับ มันจะมีผลในการคิดคะแนนด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้อันดับสองคือลีกเยอรมัน ค่าสัมประสิทธิ์อยู่ที่ สิบสี่จุดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ทีมที่กำลังเล่นอยู่ในตอนนี้เนี่ยจาก เจ็ด ทีมเหลือ ห้า ทีมแล้ว อันดับสามคืออังกฤษนะครับ หรือว่าพรีเมียร์ลีก ค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดแปดเจ็ดห้า และทีมเนี่ยส่งมาถึง แปด ทีม แต่ว่าตกไปแล้ว สอง ทีมนะครับ ซึ่ง แปด ทีมเนี่ยรวมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง UCL Europa League และ Conference แน่นอนว่า สอง ทีมที่ตกไปนั่นคือ แมนยูไนเต็ด และ นิวคาสเซิล นั่นเอง อันดับสี่ ตอนนี้เป็นฝรั่งเศสนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์เฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดสองห้าศูนย์ มีทีมที่กำลังแข่งขันอยู่ สาม ทีมจากทั้งหมด หก ทีม อันดับห้า คือลีกของสเปนนะครับ สิบสามจุดหนึ่งแปดเจ็ด มีทีมที่แข่งอยู่ทั้งหมด ห้า ทีมจาก แปด ทีมนะครับ ก็จากตารางนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอันดับ หนึ่ง สอง และ สาม เนี่ยน่าจะเป็น สาม ลีกที่น่าจะแข่งขันเพื่อแย่งอันดับ หนึ่ง และ สอง นะครับ หรือว่าท็อป สอง กันเมื่อจบซีซั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ขอวิเคราะห์ถึงแค่ สาม ลีกนี้นะครับ ว่าใครเนี่ยมีโอกาสที่จะจบมากที่สุด ส่วนลีกฝรั่งเศสกับสเปนเนี่ยขอตัดออกไปก่อนแล้วกันนะครับ เราไปดูว่า สาม ลีกนี้ตอนนี้นะครับในฟุตบอลยุโรปมีทีมไหนกันบ้าง เริ่มที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อังกฤษเนี่ยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอล ส่วนเยอรมันเนี่ยมีไบเยิร์นมิวนิก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และก็อาร์เบไลป์ซิก ส่วนอิตาลีมีนาโปลี ลาซิโอ และอินเตอร์มิลาน ยูโรปาลีกนะครับจากอังกฤษเนี่ยมีถึง สาม ทีมด้วยกัน นั่นคือลิเวอร์พูล เวสต์แฮม และไบรตัน ส่วนเยอรมันเนี่ยมีไฟรบวก และไบเออร์เลเวอร์คูเซน ส่วนอิตาลีมีเอซีมิลาน อตาลันตา และโรม่า ส่วนคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ อังกฤษเนี่ยก็มี หนึ่ง ทีมนั่นคือแอสตันวิลล่า และอิตาลีเนี่ยมีฟิออเรนติน่านะครับ เราไปดูวิธีการนับคะแนนกันต่อ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าจำนวนทีมที่ลีกนั้นส่งไปแข่งเนี่ยมันมีผลมากๆ เพราะว่าจำนวนทีมทั้งหมดเนี่ยมันคือตัวหารนะครับ การให้คะแนนของทั้ง สาม ถ้วยนะครับที่เป็นบอลยุโรปเนี่ยชนะจะได้ สอง แต้มเสมอเนี่ยหนึ่งแต้มนะครับ ซึ่งแต้มเนี่ยมันจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเข้าสู่รอบลึกๆ เรามาดู bonus point กันบ้างนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยรอบ group stage นะครับ ถ้าใครที่เข้ารอบเนี่ยก็จะได้ สี่ คะแนน และถ้าใครเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เนี่ยก็จะได้ ห้า คะแนนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรอบ แปด รอบรองและ final เนี่ยได้รับทีมละ หนึ่ง คะแนน ส่วนยูโรปาลีกนะครับ ใครที่เป็นแชมป์กลุ่มเนี่ย ก็จะได้ สี่ คะแนน อย่างเช่นลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเป็นแชมป์กลุ่ม ก็จะทำคะแนนให้กับลีกพรีเมียร์ลีกไป สี่ คะแนน ส่วนรองแชมป์ก็จะได้ สอง คะแนน แล้วก็รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย รอบ แปด รอบรองจนถึงรอบชิงเนี่ย หนึ่ง คะแนน ส่วนคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย ใครที่เป็นแชมป์กลุ่มนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะได้ สอง คะแนน รองแชมป์ก็ หนึ่ง คะแนน ซึ่งหลังจากนั้นก็รอบละ หนึ่ง คะแนนเช่นเดิม ทีนี้เรามาดูวิธีคิดกันบ้างนะครับ ขอย้อนกลับมาที่ตารางนี้กันหน่อยละกันนะครับ อย่างที่บอกว่าคะแนนทั้งหมดที่แต่ละทีมทำได้เนี่ยจะเอามาหารทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันของยูฟ่าทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจากอังกฤษเนี่ยเราจะเห็นว่าทีมทั้งหมดเนี่ยมี แปด ทีม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคะแนนที่ทีมจากอังกฤษทำได้นะครับ ไม่ว่าจะรวมกันแล้วเท่าไหร่เนี่ยจะเอามาหาร แปด นั่นหมายความว่าแต่ละลีกเนี่ยตัวหารไม่เท่ากันนะครับ อย่างอิตาลีเนี่ยเขามา เจ็ด เนี่ยคะแนนทุกทีมที่ทำได้เนี่ยเขาจะหารแค่ เจ็ด อย่างเยอรมันเนี่ยมา เจ็ด เหมือนกันนะครับเขาก็หารแค่ เจ็ด อย่างฝรั่งเศสเนี่ยทำไมค่าเฉลี่ยมันถึงอยู่อันดับ สี่ นะครับ เหนือกว่าสเปนเนี่ยเพราะว่าตัวหารของเขาเนี่ยมีแค่ หก ทีมเท่านั้น ส่วนสเปนเนี่ยเขาตกมาอยู่อันดับ ห้า เพราะว่าทีมเขาตกรอบไปแล้ว สาม ทีมนะครับ แต่ตัวหารเขายังเท่าเดิมนั่นคือ แปด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าส่งทีมมาเยอะแล้วจะได้คะแนนเยอะตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละทีมก็มีโอกาสจะทำแต้ม แต่ตัวหารเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยถ้ามันมีทีมจากลีกอังกฤษนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้หรืออาร์เซนอลตกรอบไปเนี่ย ก็เท่ากับว่า มันก็หมดทีมที่จะทำคะแนนนะครับ แต่ตัวหารเนี่ยมันยังเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพูดมาถึงตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนในพรีเมียร์ลีก ก็ต้องลุ้นให้ทีมที่กำลังเตะอยู่ในบอลยุโรปตอนนี้เนี่ยเข้ารอบให้ลึกที่สุดนะครับ อย่ารีบตกรอบเร็ว เพราะว่าถ้าตกรอบไปแล้วเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะทำคะแนนแล้วนะครับแต่ตัวหารเนี่ยไม่ยังเท่าเดิมอยู่ที่ แปด คะแนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลสเปอร์ หรือว่าแมนยูไนเต็ดที่กำลังลุ้นอันดับ สี่ ห้า หก กันอยู่เนี่ย ก็ต้องช่วยลุ้นนะครับ ให้ทั้งอาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลหรือว่าทีมไหนก็แล้วแต่ที่เข้ารอบในฟุตบอลยุโรปตอนนี้เนี่ยไปต่อเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบตกรอบ ก็ช่วยกันเชียร์หน่อยละกันนะครับ โดยเฉพาะอาร์เซนอลเกมแรกเนี่ยโดนมาก่อนด้วย ก็เกมที่สองก็หวังว่าจะเอาชนะได้นะครับก็ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้เห็นรูปแบบการให้คะแนนแล้วนะครับ แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์ตอนนี้ว่าใครที่นำอยู่ อย่างที่บอกว่าตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นอิตาลี อันดับสองเป็นเยอรมัน และอันดับสามเป็นอังกฤษนะครับ เราไปดูว่าในแต่ละถ้วยเนี่ย ทีมจากสามลีกนี้มีใครที่เป็นเต็งกันบ้างนะครับ และมีโอกาสเข้ารอบต่อไปกันบ้าง เริ่มที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เต็งหนึ่งก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โอกาสที่จะเป็นแชมป์เนี่ยสูงถึง สามสิบ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และเกมล่าสุดในรอบ สิบหก ทีมเนี่ยก็เจอกับอาเบลไลป์ซิกทีมจากเยอรมันด้วยและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็บุกไปเอาชนะมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง มันมีโอกาสสูงมากๆที่ซิตี้จะเข้ารอบและก็เขี่ยทีมจากเยอรมันตกรอบนะครับแน่นอนว่าอันนี้เจอกันเองมีผลมากๆแน่นอนส่วนอีกทีมหนึ่งจากอังกฤษนะครับนั่นคืออาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยเป็นเต็งห้านะครับโอกาสแชมป์เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเกมแรกเนี่ยก็บุกไปแพ้กับปอร์โตมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยซึ่งเกมต่อไปเนี่ยอาร์เซนอลต้องพลิกกลับมาเอาชนะสองลูกขึ้นไปเท่านั้นนะครับแล้วก็เข้ารอบต่อไปไม่งั้นเนี่ยมันจะเหลือแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวและมันก็จะทำให้สุ่มเสี่ยงที่ลีกจะไม่ติดในอันดับหนึ่งและสองส่วนอินเตอร์มิลานทีมจากอิตาลีซึ่งค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยนำอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นเต็งสามโอกาสแชมป์เนี่ย สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเกมแรกเนี่ยก็สามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดจากสเปนมาได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับส่วนปารีสเนี่ยเป็นเต็งสี่นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าลีกของฝรั่งเศสเนี่ยไม่น่าจะได้ลุ้นนะครับเพราะว่าน่าจะมีแค่ปารีสทีมเดียวเท่านั้นที่น่าจะเข้ารอบต่อไปได้ส่วนบาเยิร์นมิวนิกทีมจากเยอรมันนะครับซึ่งตอนนี้เป็นอันดับสองอยู่เป็นเต็งหกเลยนะครับน้อยกว่าอาร์เซนอลซะอีกนะครับมีค่าที่จะเป็นแชมป์เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและเกมแรกเนี่ยก็แพ้กับลาซิโอมาด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งเป็นทีมจากอิตาลีนะครับเจอกันโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้มันมีผลต่อการเปลี่ยนค่าสัมประสิทธิ์ในเล้งได้เหมือนกันนะครับเราไปดูยูโรปาลีกกันบ้างนะครับเต็งหนึ่งตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นแชมป์เนี่ย สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสองเนี่ยเป็นเลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันนะครับ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และเต็งสามเนี่ยเป็นมิลานนะครับทีมจากอิตาลี แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าลิเวอร์พูลเลเวอร์คูเซ่นและมิลานเนี่ยเชื่อได้ว่าน่าจะเข้ารอบต่อไปได้นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็เจอไม่แข็งรวมถึงเลเวอร์คูเซ่นด้วยก็น่าจะเข้ารอบลึกๆต่อไปได้เพราะถ้าลิเวอร์พูลตกรอบเนี่ยโอ้โหก็ต้องไปลุ้นพวกไบรตันกับเวสต์แฮมเอาอะนะครับว่าจะเข้ารอบต่อไปได้ลึกแค่ไหนแต่ก็เชื่อได้ว่ายังไงลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเข้ารอบอย่างน้อยก็รอบรองอยู่แล้วนะครับในยูโรปาลีกเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา ไปดูคอนเฟอเรนซ์กันบ้างนะครับทีมหนึ่งเดียวจากอังกฤษนั่นคือแอสตันวิลล่าและเป็นเต็งหนึ่งด้วยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าสูงที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะตกรอบเร็วนะครับอย่างน้อยก็น่าจะเข้าถึงรอบรองหรือว่าอาจจะทะลุเข้าถึงรอบชิงก็ได้ถ้าทั้งหมดมันเป็นแบบที่ผมพูดมานะครับไม่มีอะไรแบบพลิกล็อกแบบฟ้าผ่าหรืออะไรลงมาเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงที่ซีซั่นหน้าพรีเมียร์ลีกจะได้โควต้าห้าทีมนะครับเราไปดูโอกาสที่ลีกไหนจะจบในอันดับหนึ่งและสองกันบ้างนะครับใน ranking ของยูฟ่า แน่นอนว่าอิตาลีตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับโอกาสเนี่ย เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะจบเป็นอันดับหนึ่งใน ranking ส่วนอังกฤษนะครับโอกาสเนี่ย แปดส สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะจบในอันดับสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิตาลีกับอังกฤษเนี่ยก็จะได้รับโควต้าในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยห้าทีม ก็ถ้าดูจากตารางนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ได้อธิบายไปว่าทีมจากเยอรมันเนี่ยอาจจะตกรอบนะครับ อย่างอาร์บีไลป์ซิกที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกที่ฟอร์มไม่ค่อยดีในตอนนี้ด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ทีมจากอังกฤษเองก็ต้องเอาตัวรอดแล้วก็เข้ารอบต่อไปให้ได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะอาร์เซนอลที่เกมแรกเนี่ยแพ้กับปอร์โตมา ก็หวังว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้จะช่วยกันเชียร์นะครับ ทีมที่กำลังเล่นในฟุตบอลยุโรปเนี่ยให้เข้ารอบต่อไปลึกๆแล้วกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็น กองแช่งหรือว่าคู่แข่งกันในลีกยังไงเนี่ย แต่ในบอลยุโรปมันต้องร่วมมือกันนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูตารางพรีเมียร์ลีกกันหน่อยละกันว่าตอนนี้เนี่ยโอกาสที่ทีมจะจบในอันดับสี่และห้าเนี่ยเป็นทีมไหนกันบ้าง แน่นอนว่าอันดับหนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ที่เป็นลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และอาร์เซนอลเนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะเพี้ยนไปจากนี้นะครับ อยู่ที่ใครเนี่ยจะจบในอันดับหนึ่ง อันดับสอง และอันดับสาม แค่นั้นเอง ไม่น่าจะตกลงมาถึงสี่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะต้องพูดถึงนะครับ นั่นคืออันดับสี่ แอสตันวิลล่า อันดับห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และอันดับหก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่มีแต้มเนี่ยไล่เลี่ยกันมากๆ ปัจจุบันเนี่ยอันดับสี่คือ แอสตันวิลล่า นะครับ ยี่สิบหก เกมเนี่ยมี ห้าสิบสอง แต้ม อันดับห้าเนี่ยเป็นสเปอร์ ยี่สิบห้า เกมมี สี่สิบเจ็ด แต้ม ถ้าเรานับเกมตกค้างของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับ เป็น ยี่สิบหก แล้วก็ชนะเนี่ย ก็เท่ากับว่าสเปอร์จะมี ห้าสิบ แต้ม ตามหลัง แอสตันวิลล่า อยู่ สอง แต้ม ส่วนทีมที่หนักที่สุดนะครับ นั่นคือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยี่สิบหก เกมเนี่ยมี สี่สิบสี่ คะแนน ถ้าสเปอร์ชนะนะครับ อย่างที่ผมพูดตะกี้เนี่ย แมนยูเนี่ยจะตามหลังสเปอร์ถึง หก คะแนน โอ้โห ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะให้ผมพูดส่วนตัวเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าสเปอร์เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งทีมแน่ๆที่ไม่จบอันดับสี่ก็ห้านะครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่าเนี่ย ผมรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เพราะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแอสตันวิลล่าเขาจะนิ่งพอหรือเปล่าในการยืนระยะจนจบซีซั่นนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าแมนยูเนี่ยมันเป็นทีมที่ มีสตาร์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องการ เอ่อ แย่งตำแหน่งพื้นที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยค่อนข้างบ่อยด้วย เหมือนกับ เอ๊ะ มันอาจจะมีอะไรพลิกแพลงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องค่อยรอตอนจบฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าซีซั่นหน้าทีมไหนจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ้าง ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ